ชายผู้หนึ่งนั่งขอทานอยู่กลางตลาด ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาต่างก็เมินหน้าหนี เมื่อมือทั้งสองข้างของชายขอทานยื่นขึ้นมาพร้อมกับพูดคำว่าขอทานหน่อยจ้ะ เขาพูดกับผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของที่ตลาด ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาต่างก็มองเห็นว่าชายขอทานที่เนื้อตัวสกปรกผู้นี้ มีร่างกายที่สมประกอบดีทุกอย่าง แต่เขาเลือกที่จะมาแบมือขอทาน ผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาคนแล้วคนเล่า ก็ไม่มีใครให้ทานเขาเลยแม้แต่คนเดียว เสียงท้องของชายขอทานก็ร้องดังขึ้นมา ใบหน้าของเขาก็ต้องเศร้าหมองเพราะความหิว เขาก้มหน้าลงมองดูที่กะลาที่ใช้ขอทาน ในกะลาใบนั้นก็ไม่มีแม้แต่เศษสตางค์แดงเดียว ชายวัยกลางคนเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชายขอทาน เขาเดินผ่านมายังชายขอทาน ชายขอทานก็ยื่นมือทั้งสองขึ้นมา ขอทานหน่อยจ้า เจ้าก็ไม่เห็นมีส่วนไหนที่พิการนี่พ่อหนุ่ม ทำไมเจ้าจึงไม่ไปหางานทำล่ะ ข้าไปหางานทำแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรับข้าเข้าทำงานเลย เพราะตัวข้าผอมแห้ง เขากลัวว่าข้าจะทำงานให้ไม่คุ้มกับค่าจ้าง จากนั้นชายวัยกลางคนก็เดินจากชายขอทานไปเหมือนเช่นกับคนอื่นๆ ผ่านไปได้ไม่นาน ชายวัยกลางคนก็เดินกลับมายังชายขอทาน เขาเดินกลับมาพร้อมกับถาดใบใหญ่ ในถาดใบนั้นมีไข่ต้มที่ถูกจัดใส่ไว้ในกระทงใบตองอย่างดี ในกระทงนั้นมีไข่ต้มกระทงละ3 ฟอง ชายวัยกลางคนนั่งลงตรงหน้าชายขอทาน แล้วพูดกับชายขอทานว่า ข้าจะไม่ให้ปลาแก่เจ้า เพราะมันง่ายเกินไป แต่ข้าจะสอนให้เจ้ารู้จักวิธีหาปลา นี่เป็นไข่ต้มที่ข้านำมาขายในวันนี้ แต่ข้าก็ยังขายไม่ได้เลยสักกระทงเดียว เจ้าเอาไข่นี่ไปขาย หากขายไม่ได้ เจ้าก็เก็บไว้กินเองเถอะ เขาพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนกับชายขอทาน เขายังบอกชายขอทานอีกว่า หากขายของได้เงินมา ก็ให้แบ่งเงินออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1นำไปใช้ซื้อของมาขายต่อ ส่วนที่2นำมาใช้จ่าย ส่วนที่3เก็บเอาไว้ใช้ในยามลำบาก ชายขอทานก็พยักหน้ารับฟังคำสอนจากชายวัยกลางคนผู้นั้น จากนั้นชายวัยกลางคนก็เดินกลับไปนั่งขายปลาสดเช่นเดิม ชายวัยกลางคนผู้นี้เป็นพ่อค้าจากต่างเมือง เขาเดินทางมาขายปลาสด เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น และครั้งนี้ก็เช่นกัน ที่เขามาเจอกับชายขอทานผู้นี้ เขาเห็นว่าชายขอทานไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่พิการเลยแม้แต่น้อย เขาก็ให้โอกาสแก่ชายขอทานผู้นี้ได้ลองขายไข่ต้ม และสอนให้รู้จักวิธีหาเงินด้วยตัวเอง ชายขอทานก็เดินเล่ขายไข่ต้มตั้งแต่หัวตลาดไปยันท้ายตลาด ไข่ต้มจ้า ไข่ต้มไหมจ้า ไข่ที่เขาเดินเล่ขายก็ได้ถูกผู้คนที่มาเดินซื้อของ ซื้อไข่ไปจนหมด ชายขอทานขายได้เงินมาเป็นจำนวนหนึ่ง เขารู้สึกดีใจมากที่เขาได้เงินจากการค้าขายเป็นครั้งแรก เขาเดินกลับไปยังซุ้มขายปลาของชายใจดี แต่ก็ไม่เจอชายวัยกลางคนผู้นั้นแล้ว ชายขอทานถามแม่ค้าที่ขายของอยู่ข้างๆว่า ชายผู้นี้เขาไปไหนเสียแล้ว แม่ค้าก็บอกกับชายขอทานว่าเขาขายปลาจนหมดและได้เดินทางกลับไปแล้ว ชายขอทานรู้สึกเสียดายที่ยังไม่ได้ขอบคุณชายวัยกลางคนที่มีน้ำใจต่อเขา ชายขอทานก็กลับไปยังกระท่อมของตน ตั้งแต่นั้นมาจากเป็นชายขอทาน เขาก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นพ่อค้า เขาก็ได้แบ่งเงินที่ได้มาจากการขายของออกเป็น3ส่วน ตามที่ชายวัยกลางคนผู้นั้นบอก ส่วนที่1นำมาซื้อของไปขายต่อ ส่วนที่2นำมาใช้ ส่วนที่3เก็บเอาไว้ เงินส่วนที่2เขาจะใช้ให้น้อยที่สุด ถ้าเหลือก็จะนำไปทบกับเงินส่วนที่3เขาทำแบบนี้เรื่อยมา จนทำให้เขาเป็นพ่อค้าที่มีกิจการใหญ่โตในเมือง ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็ไม่เคยเจอชายผู้นั้นมาขายปลาที่เมืองนี้อีกเลย ในวันที่เขาประสบความสำเร็จ เขานึกถึงชายที่เอาไข่ต้มมาให้เขาขายในวันนั้นมาก เขาก็ออกตามหาชายผู้นั้น เขาเดินผ่านแม่ค้าที่ตลาด เขาก็เล่าถึงลักษณะของชายผู้นั้นให้แม่ค้าฟัง แต่ก็ไม่มีใครเคยพบกับพ่อค้าผู้นี้เลย เขาก็เลยออกไปตามหายังเมืองที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ เผื่อจะมีใครเคยเจอกับชายผู้นี้บ้าง เมื่อเขาเดินทางไปถึงเมืองอื่น ก็ได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าขายของที่ตลาด รูปร่างประมาณนี้จ้ะ มีไฝตรงหางคิ้วขวา เป็นคนผิวเข้ม แต่ก็ไม่ถือว่าดำมากจ้ะ ถามคนแล้วคนเล่าก็ไม่มีใครเคยพบชายผู้นี้เลย ชายหนุ่มเดินผ่านมาเจอกับชายขอทาน ชายขอทานผู้นั้นผมของเขาทั้งยาวและเนื้อตัวสกปรกมอมแมมมาก ชายหนุ่มรู้สึกอเนจอนาถใจที่เห็นชายขอทานผู้นี้ ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ต้องอยู่แบบอดๆอยากๆ บางวันก็ไม่มีกิน ภาพที่ชายขอทานนั่งขอทานอยู่นั้น ทำให้เขาคิดว่า ไม่ว่าจะยากเย็นเพียงใด เขาก็จะต้องตามหาพ่อค้าผู้นั้น ผู้ที่ทำให้เขามั่งมีอย่างทุกวันนี้จนกว่าจะเจอ ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ที่เขาออกตามหาพ่อค้าวัยกลางคนผู้นั้น ชายหนุ่มเริ่มท้อใจที่ไม่มีวี่แววของชายผู้นั้นเลย ไม่มีใครรู้จักชายลักษณะแบบนี้เลยแม้แต่คนเดียว ชายหนุ่มก็หมดกำลังใจ ที่จะตามหาพ่อค้าผู้นั้น เขาได้เดินผ่านมายังชายขอทานผมยาวอีกครั้ง ในตอนนี้ได้มีเด็กขอทานมานั่งอยู่ข้างๆเขา ชายขอทานผมยาวกำลังพูดคุยอยู่กับเด็กขอทาน แล้วชายขอทานผมยาวก็ได้พูดขึ้นมาประโยคนึงว่าข้าจะไม่ให้ปลาแก่เจ้า เพราะมันง่ายเกินไป แต่ข้าจะสอนให้เจ้ารู้จักวิธีหาปลาชายหนุ่มเมื่อได้ยินประโยคนั้นก็ทำให้เขาหยุดแล้วหันกลับมาที่ชายขอทานผมยาวทันทีเขานั่งลงตรงหน้าชายขอทานผมยาวเมื่อกี้ท่านพูดว่าอะไรนะท่านพูดให้ข้าฟังอีกทีได้หรือไม่ชายขอทานก็พูดประโยคเมื่อกี้ให้กับชายหนุ่มฟัง ข้าจะไม่ให้ปลาแก่เจ้า เพราะมันง่ายเกินไป แต่ข้าจะสอนให้เจ้ารู้จักวิธีหาปลาชายหนุ่มเมื่อได้ยินประโยคนี้อีกครั้งก็ทำให้เขาน้ำตาไหลออกมา ท่านนะ ทำไมท่านเป็นแบบนี้รู้หรือไม่ว่าข้าตามหาท่านมานานแล้ว ชายหนุ่มโผเข้ากอดชายขอทานผมยาว ชายหนุ่มบอกว่า ตนคือคนที่ชายขอทานเคยให้ไข่ต้มไปขายและสอนให้รู้จักวิธีหาเงิน จนทำให้ทุกวันนี้ตนมีกิจการใหญ่โต เขาทั้งพูดทั้งร้องไห้ออกมา จากนั้นชายขอทานผมยาวก็เล่าเรื่องราวของตนให้กับชายหนุ่มฟังว่าตั้งแต่วันที่เขาได้มอบไข่ต้มแก่ชายขอทานไปขาย วันนั้นปลาที่เขาขายก็ขายดีมาก เขาขายปลาได้หมดเร็วกว่าทุกวัน เขารู้สึกเหนื่อยเพราะต้องเดินทางมาขายปลาที่เมืองอื่นจึงรีบเก็บของและเดินทางกลับเพื่อจะได้มาพักผ่อนเร็วๆก่อนที่จะกลับตนก็ได้มองดูชายหนุ่มขอทานผู้นั้นก่อนกลับเหมือนกันเห็นว่าชายหนุ่มผู้นั้นก็ได้ขายไข่ต้มจนหมดเช่นกันตนก็เห็นชายหนุ่มยืนนับเงินที่ได้จากการขายไข่ต้มอย่างมีความสุขตนก็สุขใจไปด้วย จากนั้นตนก็เดินทางกลับทันที ระหว่างทางที่ตนกลับนั้นได้มีอันธพาล3คนมันน่าจะแอบติดตามตนมาจากตลาดพวกมันเห็นว่าตนขายปลาได้เงินเป็นจำนวนมาก ก็เลยดักปล้นและทำร้ายตนมันใช้ไม้ตีที่ศีรษะของตน จนทำให้ตนสลบไปแล้วแย่งชิงเอาเงินที่ขายปลามาได้ไปจนหมดพอฟื้นขึ้นมาดวงตาของตนก็มองไม่เห็นอะไรอีกเลยตาที่มองไม่เห็นนี้ คงจะเกิดจากการที่ตนโดนตีเข้าที่ศีรษะในครั้งนั้นทำให้ตนไปขายปลาไม่ได้อีกเหมือนเดิมตนก็เลยออกมานั่งขอทานและไม่เคยกล่าวคำว่าขอทานให้ผู้คนนำเงินมาให้ตนเลย ถ้าใครอยากให้เงินแก่ตน เพราะความสงสารที่ตนตาบอดก็ให้หย่อนเงินลงในกะลา ตนจะเก็บเงินไว้แค่พอซื้อข้าวกินเท่านั้นที่เหลือก็จะบริจาคให้กับวัดต่อไป เพื่อเป็นสะพานบุญให้แก่ผู้คนที่หย่อนเงินลงในกะลาของตน ตนคิดเสมอว่า ตนนั้นได้ถูกสอนให้หาปลาจนเป็นแล้ว ตนรู้สึกพอแล้วไม่ได้ต้องการเงินทองของมีค่าอีกเพราะหากตนตายไป ตนก็เอาเงินไปด้วยไม่ได้ ดังเช่นดวงตาของตนที่ได้บอดไปแล้ว ตนมีเงินก็ไม่สามารถซื้อมันกลับมาได้อีก ชายหนุ่มเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็บอกกับชายขอทาน ว่าให้ชายขอทานไปอยู่กับเขาที่เรือน เขาจะเป็นคนดูแลชายขอทานเอง ชายขอทานก็ได้ขอบคุณที่ชายหนุ่มจะพาตนไปอยู่ด้วย แต่เขาก็ปฏิเสธชายหนุ่มไป เขาบอกกับชายหนุ่มว่า เขาชอบการใช้ชีวิตแบบนี้ ชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนจนมากเกินไป เขาบอกว่าตัวเขาเองยอมรับกับชะตากรรมของตนที่เป็นแบบนี้ ที่ตนตาบอดเช่นนี้ก็เป็นผลกรรมจากการขายปลาสด กรรมที่ทุบหัวปลาทุกวัน ปลาทุกตัวที่โดนเขาทุบหัว บางตัวดวงตาก็ถลนออกมา บางตัวก็ถูกทุบจนกะโหลกศีรษะแตกจนเห็นสมองของมัน ตนยอมรับต่อผลกรรมของตนในครั้งนี้ เขาบอกให้ชายหนุ่มค้าขายสิ่งที่ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น จะได้ไม่พบจุดจบดังเช่นตน และนั่นคือ บุญคุณของชายขอทาน หากชอบนิทานของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพิชานิทาน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ